กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
จะได้อีกจังหวัดหนึ่งเข้าไปปะทะ
จังหวัดสุดท้าย
กับจังหวัดสุราษฎร์คุยกับตัวแทนก่อนนะฮะนายกเทศมนตรีตำบลนาตาลล่วงคุณณัฐพงษ์เนียมสมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
1 ล้าน เอาไปทำอะไรฮะ
จะเอาไปปรับปรุงขยายเขตกล้องวงจรปิดให้ครอบคลุมทั้งตำบลนะครับ
ครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ครับ
ฝั่งของร้อยเอ็ดคุยกับรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดครับคุณนุชากรมาชมาดลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1 ล้านบาทถ้าไปถึง
ไปพัฒนาเรื่องการศึกษาให้โรงเรียนนะครับโดยทำโดมเชื่อมหลังคาเพื่อกันแดดกันฝนให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมของโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองครับ
นะครับ
ดีทั้งคู่
โอเค
อยู่ที่คนสุดท้าย
ติ๊กเตรียมเพลงอะไรมาร้องครับ
ยอมหินเหล็กไฟ
เป็น ออกร็อกออกร็อกพี่โป่งหินเหล็กไฟนี่
ฝั่งแหนมล่ะครับ
วอนพ่อตากสินครับผม
ลิงจะลูกทุ่ง
ถือว่าเป็นฝั่งลูกทุ่งปะทะสตริงเพลงสุดท้ายจากจังหวัดร้อยเอ็ดโดยน้องแหนมครับ <coughs> วอนพ่อตากสินครับ
เชิญ
กรุง ธนบุรีนามนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระศกนิกรทั่วลาต่างก็มาขอพร ธนบุรี ยังมีลูกนี้คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวอน แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวนมา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ป่านา บอกไม่มาแล้วตั้งนาน ธนบุรี ต อนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสินให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย เพราะตัวฉันเอง ไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่าง เหมือนคมมีดกรีดกลางใจเป็นรอยแผล ให้เราเจ็บช้ำ เพราะตัวฉันเอง ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที ฉันทำได้เท่านี้แต่ไม่ได้พอที่เธอต้องการไม่อยากให้เธอร้องไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียวทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอม ทรมาน
ใส่กันเต็มที่เลย
วอนพ่อตากสินครับเสียงดีมากเป็นคนเสียงเพราะใช้เสียงได้ดีวันนี้ร้องได้ดีมากครับชอบครับส่วนน้องติ๊กจากตรังโอ้โหอารมณ์เพลงมาเต็มแต่เพลงนี้อยากจะบอกว่าอารมณ์เพลงผมว่าค่อยๆซอฟๆไปพอถึงจุดเดือดก็เต็มที่ได้อันนี้น้องเข้ามาเต็มทั้งเพลงเลยเพราะรู้สึกว่าอารมณ์มันหนักทั้งเพลงเลย
วันนี้แหนมก็ โชว์ความสามารถได้ตามมาตรฐานตัวเองนะครับรวมๆแล้วดีทุกอย่างแต่ว่าถ้ามันเพิ่มได้อีกนะครับส่วนของ ติ๊กก็อย่างที่พี่สมจิตบอกว่ามันหนักไปตลอดนะครับลดบ้างบางจังหวะ
แผ่วบางช่วง
พี่ตั๊กเป็นคนที่ชอบเสียงของน้องแหนมเพราะว่าเสียงเขาเป็นเสียงที่หวานหวานแล้วก็ไพเราะแต่บังเอิญว่าเพลงนี้วอนพ่อตากสินเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่เป็นเพลงใหญ่นะพี่เพลงนี้พลังแหนมน้อยไปนิดนึงแล้วขึ้นมานะกรุงมัน soft แล้วมันเบามากเลยมันต้องแบบพอดีกับดนตรีเลยกรุงธนบุรีมันต้องแบบประมาณนั้นเลยอ่ะ คุณติ๊กจากตรังเพลงยอมสองคนนี้อาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าแรงใช่ไหมแต่ไม่รู้สิคนเราอารมณ์เพลงมันแตกต่างกันบังเอิญหนูชอบแบบนี้เลยหนูชอบแรงตั้งแต่ต้นยันจบคืนวันนี้ตั๊กไม่อาจละสายตาจากติ๊กได้เลย
ของแหนมเนี่ยวันนี้ชอบมากเพลงเนี่ยมีคนเอามาร้องที่นี่หลายครั้งมากแต่วันนี้แหนมส่งอารมณ์ถึงพี่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา ส่วนติ๊กวันนี้ทางของติ๊กเลยเพลงแนวนี้วิธีการร้องแบบนี้ส่งพลังแบบนี้ top form มากวันนี้สุดยอด วันนี้หนึ่งจังหวัดจะเข้าไปชิงเงินล้านเพราะฉะนั้นจะมีหนึ่งทีมที่ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราไม่ได้อย่าไปท้อแท้เขาบอกว่าคนเราเนี่ย ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลา แม้แต่ตอนคลอดออกมาเรายังร้องไห้เลย
ภาษาจีนว่า
บอนั่งเตี่ยมเตี่ยมเคียง ลือแซ่ฉุกไหลลือเข้า
น้องแหนมมี2จุดแค่นั้นเองขึ้นไม่แข็งแรง ตายก็ไม่แข็งแรงห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย แล้วมันค่อยๆเบาลงเบาลง ไอ้นี่เรือนตาย ตายไม่จริงนี่โผล่ขึ้นมาอีก แค่นี้เองนอกนั้นโอเคสวยงามแล้วก็ลูกเอื้อนลูกอะไรโอเคเลย
ใช้ได้
ใช้ได้ ของน้องติ๊กนะตอนขึ้นมาเพราะตัวฉันเองไปเรื่อยๆสวยๆแล้วมาสะดุ้งตื่นเลยไม่อยากให้เธอร้อง ไม่อยากให้เธอเจ็บ แล้วก็ เบาลงมาอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยเหมือนคนอาการแปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็มีจุดเดียวแค่นั้นเองใส่อารมณ์เยอะไปมีแค่นี้ครับพี่
โอเคครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมโชว์พิเศษนะฮะดาวบ้านดอนร้องเพลงคู่กับ
คุณคมคัมภีร์ไปชมเลยครับ
โล่งใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่น้ำมน จึงไม่มอง เราคนจน ไรเงินไรเงินไรทอง สาวเขาไม่มองเพราะเราจน กระเป๋า แบนฝนตก มาต้องไถนาดำนานาดำงานจะหนักไม่หวั่นทำทั้งวันแต่เช้ายันค่ำถึงจะเหนื่อยแค่ไหน ทำเรื่องไปไม่บ่นสักคำโธ่เอ๋ย เวรกรรม ไม่ทำก็ไม่กิน โอ้โชคชะตา วาสนาเฮาเกิดมาจน กิน ละขึ้นมา น้ำตา มันไหล จะมีสาวใด สนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอ จะรักเธอเพียงคนเดียว
ครับ
สนับสนุนโดยแชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหมสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม เป๊ปซี่ ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก หูฟังและอุปกรณ์ไอทีอาซากิ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ